ไทย แหล่งศึกษานักค้นคว้านักวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติ เป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรื่องปราชญ์วิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้ บริสุทธิ์ มอ คือพระนามมหิดลอดุลยเดช พระบิดาปกเกศองค์มิ่งขวัญ เพื่อศักดิ์ศรีชาวมอปณิธานเดียวกัน เทิดทูนมั่นสงขลานครินทร์ ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้ บริสุทธิ์ มอ คือพระนามมหิดลอดุลยเดช พระบิดาปกเกศองค์มิ่งขวัญ เพื่อศักดิ์ศรีชาวมอปณิธานเดียวกัน เทิดทูนมั่นสงขลานครินทร์เทิดทูนมั่น สงขลานครินทร์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่นี่มอนะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้วันพฤหัสบดีนะคะ ตรงกับวันที่ 25 กันยายน 2568 ค่ะ มีดิฉันหทัยกาญจน์ เพชรประวัติ รับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ แล้วก็นำในส่วนของประเด็นข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆ ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ มาให้ได้รับทราบรับชมกันนะคะสำหรับในช่วงของข่าวสารที่เราจะนำเสนอนะคะ เดี๋ยวเราจะไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ กับช่วงของรอบรั้วมอ.ค่ะ
ช่วง รอบรั้วมอ.
ค่ะนะคะก็มาเริ่มต้นกันด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะซึ่งตรงกับวันที่ 24 กันยายนค่ะวันสำคัญเนื่องในวันมหิดลนะคะโดยทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และหน่วยงานในพื้นที่ค่ะได้ร่วมพิธีวางพวงมาลาวันมหิดลนะคะเพื่อน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระบรมราชชนกกรมหลวงสงขลานครินทร์ค่ะ โดยเมื่อวานนี้นะคะ 24 กันยายน 2568 ค่ะ ซึ่งเวียนมาบรรจบนะคะ ในส่วนของวันมหิดลค่ะ เป็นประจำทุกปีในการที่จะน้อมรำลึกนะคะ ถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมราชชนกกรมหลวงสงขลานครินทร์ค่ะ ซึ่งในส่วนของทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เองเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะนะคะ ก็มีพิธีทำบุญตักบาตรด้วยนะคะ และก็ในห้วงของเวลาประมาณ 8 นาฬิกานะคะ ที่บริเวณลานพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะนะคะ รวมทั้งหน่วยงานในพื้นที่ค่ะ ก็ได้มาร่วมพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันมหิดลนะคะ โดยมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะ นายสนั่นสนธิเมืองนะคะ รวมถึงผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อัตชัยเอื้ออนันตสารรองอธิการบดีวิทยาเขตปัตตานีค่ะ อ่านมหิตลาธิเบศร แล้วก็รวมถึงกล่าวสดุดีนะคะ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแล้วก็รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนะคะของพระองค์ท่านที่บำเพ็ญพระราชกรณียกิจอันเป็นประโยชน์สุขให้แก่ผู้อื่น ตลอดพระชนชีพนะคะ ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยค่ะคณะหน่วยงานต่างๆนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ทั้งภายในมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็เป็นหน่วยงานในพื้นที่ค่ะ ก็นำพวงมาลาเพื่อร่วมพิธีถวาย สักการะนะคะ เมื่อวานนี้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งในช่วงนี้เราอยากจะให้ท่านได้ชมบรรยากาศบางส่วนค่ะนะคะ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่มีการไลฟ์สดนะคะ กิจกรรมและพิธีเมื่อวานนี้ค่ะ
ข้าพระพุทธเจ้า นายสนั่นสนธิเมือง รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี แทนผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี พร้อมด้วยข้าราชการ ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และชาวจังหวัดปัตตานีทุกหมู่เหล่า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ และน้อมรำลึก ในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราช ชนก ผู้ทรงเป็น พระบิดาแห่งการแพทย์ แผนปัจจุบันของไทย และ พระบิดาแห่งการสาธารณสุขไทย เนื่องในโอกาสวันมหิดล 24 กันยายน วันสำคัญแห่งประวัติศาสตร์ของชาติไทย ด้านการแพทย์และสาธารณสุข และวันสำคัญของ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่งในปีนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระเกียรติคุณอันสูงส่ง และพระราชกรณียกิจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ที่ทรงวางรากฐานการศึกษา การแพทย์ การพยาบาล และการสาธารณสุขของชาติ ด้วยพระราชวิสัยทัศน์อันกว้างไกล ที่มุ่งมั่นต่อการยกระดับคุณภาพชีวิต ของประชาชนในทุกพื้นที่ รวมถึงจังหวัดปัตตานี อันเป็นถิ่นฐาน ของพวงข้าพระพุทธเจ้า พระราชดำรัสของพระองค์ที่ว่า ขอให้ถือผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกมาแก่ท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมะ แห่งอาชีพไว้ให้บริสุทธิ์ เป็นหลักคำสอน อันทรงคุณค่ายิ่ง ที่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ยึดถือในการดำรงตน และปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความมุ่งมั่น ในการพัฒนาองค์ความรู้ ด้านการศึกษา วิทยาศาสตร์ การแพทย์ สังคมศาสตร์ และมนุษยศาสตร์ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับโอกาสทางการศึกษา และการดูแลสุขภาพที่เสมอภาค พระเกียรติคุณอันรุ่งโรจน์นี้ ยังคงสถิตในจิตใจ ของประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ตลอดจนผู้ปฏิบัติงาน ด้านการแพทย์ การสาธารณสุขทั่วประเทศ และบุคลากร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ตราบนิจนิรันดร์ ด้วยความสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอสืบสานพระราชปณิธานของพระองค์ ในการบำเพ็ญตนเพื่อประโยชน์สุขของเพื่อนมนุษย์ และแผ่นดินไทยสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า นายสนั่นสนธิเมือง และ ประสบนิกรชาวจังหวัดปัตตานี
การจังหวัดปัตตานีค่ะนะคะลำดับถัดไปค่ะขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อัตชัยเอื้ออนันตสันรองอธิการบดีวิทยาเขตปัตตานีอ่านมหิตลาธิเบศรสดุดีขอเรียนเชิญค่ะ
ประนตณเบื้องพระบาท บรมราชชนก พระคุณพระคอบพระศก เสมออุรสธิดา พระเมตยาธิคุณ อดุลอนันต์คณา ประคับประคองประชา ประจักษ์ประเจิดประจง พระมอบพระกายพระจิต อุทิศมิคิดพระองค์ ประโยชน์ประสิทธิ์ประสงค์ คนึงคณานิกร มินานพระโอบพระเอื้อ พระเมือณเมืองอมร ประกาศพระกิจขจร ขจายพระกิตติคุณ จะหาจะเทียบจะแทน มิแม้นมิปานมิปุน เสมอเสมือนพิรุณ ประโปรยละอองประพรม มหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม เฉลิมพระนามนิยม เสนอสนามสุธี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าคณะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
ขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านรองอธิการบดีวิทยาเขตปัตตานีค่ะลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะได้วางพวงมาลาและถวายความเคารพขอเรียนเชิญค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะท่านประธานในพิธีค่ะลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเชิญท่านรองอธิการวิทยาเขตปัตตานีนะคะได้วางพวงมาลาและถวายความเคารพค่ะ ขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านรองอธิการบดีวิทยาเขตปัตตานีค่ะและลำดับถัดไปนะคะก็จะเป็นวางกันพวงมาลาและถวายความเคารพ
ค่ะนะคะก็เป็นช่วงของพิธีนะคะเมื่อวานนี้นะคะเนื่องในวันมหิดลค่ะนะคะเพื่อเป็นการน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณนะคะสมเด็จพระบรมราชชนกกรมหลวงสงขลานครินทร์ค่ะหลังจากที่นะคะท่านได้รับชมก็จะเป็นคณะหน่วยงานต่างๆทั้งภายในมหาวิทยาลัยค่ะและหน่วยงานในพื้นที่ก็ร่วมวางพวงมาลาถวายความเคารพนะคะ ในส่วนของกิจกรรมวันมหิดลค่ะนะคะเป็นพิธีนะคะที่น้อมรำลึกถึงนะคะพระมหากรุณาธิคุณนะคะ ของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกค่ะนะคะที่ ทรงมีนะคะพระมหากรุณาธิคุณนะคะ ต่อพสกนิกรนะคะแล้วก็บำเพ็ญพระราชกรณียกิจอันเป็นประโยชน์สุขต่อ ประชากรตลอดพระชนชีพนะคะโดยทั้งนี้ค่ะนะคะก็เป็นภาพบรรยากาศที่เรานำมาให้ได้รับชมกันนะคะก่อนที่จะไปติดตามข่าวสารเรื่องอื่นๆค่ะนะคะของมหาวิทยาลัยนะคะช่วงนี้เราจะขอพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
กว่า 40 ปีที่หอสมุดจอห์น เอฟ. เคนเนดีทำหน้าที่เป็นคลังสมองเพื่อขับเคลื่อนสังคมด้วยองค์ความรู้ ปัจจุบันหอสมุดจอห์น เอฟ. เคนเนดีให้บริการสารสนเทศผ่านระบบห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยเพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนและการวิจัยของนักศึกษาและบุคลากรมอ.ปัตตานีและบุคคลทั่วไป
หอสมุดจอห์น เอฟ. เคนเนดียังให้บริการยืมคืนทรัพยากรสารสนเทศ บริการข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ บริการไอทีโซนและห้องคอมพิวเตอร์ บริการยืมระหว่างห้องสมุด บริการที่นั่งอ่านหนังสือ 24 ชั่วโมง บริการ Delivery ทรัพยากรสารสนเทศถึงมือผู้ใช้บริการ และบริการขอหมายเลข ISBN และ ISSN
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ Facebook JFK Library PSU อีเมล oar@psu.ac.th หรือโทร 073 331 486
หอสมุดจอห์น เอฟ. เคนเนดี สำนักวิทยาบริการมอ.ปัตตานี หอสมุดยุคใหม่ ใส่ใจให้บริการ
นี่เธอ เธอรู้ไหมว่างานพัสดุในมหาวิทยาลัยเขาทำอะไรกันบ้าง
อืซื้อโต๊ะหรือว่าเก้าอี้ใช่หรือเปล่า
อันนั้นก็ใช่ แต่ก็ไม่เพียงแค่นั้นนะจ๊ะ งานพัสดุคือการจัดซื้อจัดจ้าง ทั้งสินค้า บริการ รวมไปถึงที่ดิน สิ่งก่อสร้าง เพื่อสนับสนุนการทำงานของหน่วยงานและวิทยาเขตของเราเลยล่ะ
อ๋อแบบนี้นี่เองแล้วได้ยินมาว่าตอนนี้เนี่ยเน้นจัดซื้อที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจริงหรือเปล่าจ๊ะ
ใช่เลย วันก่อนฉันคุยกับพี่เอหัวหน้างานพัสดุสำนักงานวิทยาเขตปัตตานี พี่เอก็แนะนำหลักการง่ายๆเลยนะ คือเราต้องเลือกสินค้าที่มีฉลากสิ่งแวดล้อม วิธีการสังเกตก็คือฉลากเขียวหรือ ISO 14021 ซึ่งก็แปลว่าสินค้าอันนั้นมันสามารถช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้ด้วยล่ะ
ดีจังเลยทั้งช่วยโลกทั้งสะดวกในการเลือกซื้อแล้วก็ยังตอบโจทย์การทำงานของหน่วยงานอีกด้วย
ใช่เลย ครั้งต่อไปเราจะต้องเลือกสินค้าและบริการที่มีฉลากสิ่งแวดล้อมด้วยกันนะ ร่วมกันสร้างอนาคตที่ยั่งยืน เริ่มต้นได้ที่ตัวเราในการจัดซื้อจัดจ้างใกล้ตัวเรานี่เอง
PSU ปัตตานี Go Green นะคะเอาละค่ะมาถึงช่วงนี้นะคะเรามาติดตามกันต่อนะคะในส่วนของกิจกรรมข่าวสารอื่นๆนะคะทางด้านของคณะศิลปกรรมศาสตร์มอ.ปัตตานีค่ะแสดงความยินดีกับนักศึกษาและศิษย์เก่าของทางคณะนะคะที่ได้เป็นตัวแทนนักออกแบบรุ่นใหม่จากปัตตานีได้ไปต่อระดับประเทศค่ะ
PSU ปัตตานีโกกรีน
นายมูฮัมหมัดริสกีเจและนะคะนักศึกษาสาขาวิชาออกแบบแฟชั่นและนายมูฮัมหมัดอามีนสาแมค่ะศิษย์เก่าคณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะได้ผ่านการคัดเลือกการประกวดนักออกแบบผ้าไทยใส่ให้สนุกรุ่นใหม่ นะคะ ปี 2568 ค่ะนะคะในส่วนของ Young Designer 2025 รอบภาคใต้นะคะโดยมีผู้สมัคร735 รายจากทั่วประเทศเลยค่ะนะคะสำหรับภาคใต้นั้นมีทีมที่ผ่านการคัดเลือกไปแข่งขันต่อในระดับประเทศจำนวน 8 ทีมนะคะซึ่งปัตตานีผ่านการคัดเลือก 2 ทีมด้วยกันค่ะจากนักศึกษาและศิษย์เก่าของทางคณะดังที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะคะซึ่งการแข่งขันระดับประเทศเนี่ยก็จะมีขึ้นในวันที่ 28 ตุลาคม 2568 ที่กรุงเทพมหานครค่ะนะคะ ก็ต้องใช้คำว่าร่วมส่งกำลังใจนะคะ ให้นักศึกษาของทางคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีกันค่ะ ในการเป็นตัวแทนของจังหวัดปัตตานีนะคะ ไปคว้ารางวัลในระดับประเทศในครั้งนี้เราก็ต้องส่งแรงใจแรงเชียร์กันค่ะนะคะ เพราะว่าจะมีแข่งรอบระดับประเทศในวันที่ 28 ตุลาคมนี้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าส่วนหนึ่งในเรื่องของงานผ้านะคะ เป็นความภูมิใจนะคะของทางคณะศิลปกรรมศาสตร์ด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องของการสะท้อนศักยภาพความคิดสร้างสรรค์ของนักศึกษา ในการต่อยอดผ้าไทยสู่การ ออกแบบที่ร่วมสมัยเชื่อมโยงกับแนวคิด ซอฟต์พาวเวอร์ด้วย แล้วก็เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของท้องถิ่นนั่นเองค่ะนะคะเอาละค่ะ อีกเรื่องนึงค่ะ เป็นเรื่องของนิทรรศการนะคะ ที่อยากจะให้ทุกท่านค่ะนะคะ ได้มีโอกาสไปชมกันนะ ใกล้จะมีการจัดแสดงก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ เริ่มต้น 26 กันยายนค่ะ กับนิทรรศการศิลปกรรมร่วมสมัยนานาชาติ ชุดผลงานสะสมหอศิลป์ภาคใต้นะคะนะกับ ผลงานนี้นะคะ International นะคะ Contemporary Art Exhibition นะคะ Southern Thai Art Gallery Collection ค่ะนะคะ ก็คือจะจัดแสดงที่หอศิลป์ภาคใต้นะคะ ของทางสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนานะคะ ตั้งแต่ 26 กันยายนไปจนถึงวันที่ 10 ตุลาคม 2568 ค่ะนะคะ หากว่าท่านสนใจนะ ก็สามารถที่จะไปชมนิทรรศการนี้ได้นะคะ ตั้งแต่ 9 นาฬิกาค่ะ ไปจนถึง 16 นาฬิกายกเว้นนะคะ จะปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็คือสามารถที่จะไปชมนิทรรศการได้ทุกวันตั้งแต่ 26 กันยายนถึง 10 ตุลาคมนะคะ 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาค่ะนะคะ นิทรรศการศิลปกรรมร่วมสมัยนานาชาติ ก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ มาส่งท้ายกันนะคะกับ ข่าวสารนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ นะจัดขึ้นนะคะของทางมหาวิทยาลัยเช่นเดียวกันค่ะ เป็นกิจกรรมถอดบทเรียนและมอบเกียรติบัตรนะคะ ในส่วนของเกียรติบัตร Conversation in the Workplace นะคะ โดยเมื่อวานนี้นะคะ 24 กันยายนที่ห้องประชุม วิจารณ์สุภกิจ สำนักงานวิทยาเขตปัตตานีค่ะ ศูนย์สื่อสารองค์กรและกิจการนานาชาตินะคะ จัดกิจกรรมถอดบทเรียนแล้วก็มอบเกียรติบัตรแก่นักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการนะคะ Conversation in the Workplace นะคะ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรภาคไมตรีพันธ์ค่ะ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิจัยและพันธกิจสังคมวิทยาเขตปัตตานีนะคะ กล่าวเปิดงานพร้อมบรรยาย สร้างแรงบันดาลใจให้นักศึกษาในการเติบโตแล้วก็เตรียมความพร้อมให้ตนเองเนี่ยค่ะ ก้าวเรียกว่าเข้าสู่ความเป็นนานาชาตินะคะ โดยเกี่ยวกับโครงการนี้ค่ะมีเป้าหมายในการเสริมสร้างทักษะภาษาอังกฤษนะคะในบริบทการทำงานจริง เพื่อการเตรียมพร้อมให้นักศึกษาสู่ตลาดแรงงานระดับนานาชาติค่ะ โดยเน้นทักษะนะคะอย่างมืออาชีพนะคะก็เรียกว่าทักษะการสื่อสารค่ะกับเพื่อนร่วมงานต่างชาตินะคะ การใช้คำศัพท์เฉพาะทางในที่ทำงานนะรวมไปถึงการพัฒนาทักษะการจัดการ เวลาอย่างมืออาชีพนะคะ ในช่วงถอดบทเรียนเนี่ยนักศึกษาก็ได้มีโอกาสค่ะ ร่วมแบ่งปันนะคะประสบการณ์สิ่งที่ได้ไปเรียนรู้จากการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้นะคะ ซึ่งประเด็นที่สำคัญเนี่ยก็ได้แก่การปรับตัวค่ะ เมื่อต้องทำงานร่วมกับเพื่อนต่างชาติ การใช้ภาษาอังกฤษและคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับงานอย่างมั่นใจนะคะมากขึ้นนะคะ และก็การบริหารจัดการเวลาอย่างมีระบบเพื่อให้ทำงานได้อย่างการที่จะนำไปสู่ความเป็นมืออาชีพต่อไปนะคะ ที่น้องๆนักศึกษาเหล่านี้ที่เข้าร่วมโครงการค่ะ ก็ได้ร่วมแลกเปลี่ยนแล้วก็สะท้อนมุมมองประสบการณ์นะคะ ที่ได้รับจากโครงการในครั้งนี้ซึ่งจะเป็นประโยชน์นะคะ ในการที่จะต่อยอดในเรื่องของการทำงานการสื่อสารนะคะ ซึ่งมีความสำคัญมากนะ ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนะคะ แล้วก็เรียกว่าจะสามารถต่อยอดไปนำไปสู่เรื่องของความเป็นนานาชาติในอนาคตกันด้วยค่ะ เอาละค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือประเด็นข่าวสารของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ที่วันนี้ได้นำมานะคะได้ให้รับชมกันแล้วก็ติดตามกันนะคะ ซึ่งรายการที่นี่มอเนี่ยค่ะ เราก็จะเจอกันในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้ก็คือ 8:35 น.นะคะ ไปจนถึงเวลา 9 นาฬิกาค่ะ วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ ดิฉันหทัยกาญจน์ เพชรประวัติค่ะ ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติ เป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรื่องปราชญ์วิชา